ตรวจท้องเบิ่งก่อน หลังจากที่ผสมมาได้จักเดือนแล้วครับพี่
15 พฤษภา 6 เดือนครับ
6 เดือน เพิ่นกำลังกลับมาแสดงอาการเป็นสัตว์ หลังจากที่สมมานี่ เห็นเพิ่นขึ้นจักรอบแล้ว
ประมาณสองครับ
รอบตรงอยู่บ่
มันระยะหลัง ผมจับมาฮอดรอบที่สาม ผมก็หยุดนะ บัดนี้มาเห็นอีกช่วงนี้ล่ะ อันนี้ตอบก่อน
อาการขึ้นเป็นจั่งใด อาการอยากผสม
รู้สึกจะลูกตอมแล้วก็เมือกเปียก
มีเมือกเนาะ
เออ
หมายความว่าตั้งแต่สมมานี่ ขึ้นรอบแรกนั่น เดือนที่เท่าใด จากรอบแรกมารอบสอง
เดือนที่ 4
เดือนที่ 4 เนาะ
เออ
แล้วก็
5 6 เนี่ย
5 6 ขึ้นมาสามเทื่อแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่า 4 เดือนก็เงียบอยู่ รอบ แม่น รอบ 4 เดือน
เงียบ
โอ้ เดี๋ยวตรวจท้องเบิ่งก่อน มื้อวานนี่มีน้ำเมือกใสอยู่บ่
มีน้ำเมือกบ่
มื้อวานนี่ส่ำนี้บ่ครับ
ครับ ครับ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ
ส่ำนี้บ่
เออ
แต่ตอนแลงพี่ได้เบิ่งอยู่บ่ครับ ตอนที่ว่าผมว่า
ลงน้ำเมื่อวานนี่ ลงน้ำเปียก ลงตม
เพราะว่าหีเพิ่นก็บ่ได้ตุ้ยปานใดนะ
เออ
บ่ได้บวมปานใด ตรวจท้อง นี่ว่าลูกแรกเพิ่น
แม่น แม่นครับ แม่น
งามเนาะ
<laughs> กับ
ในการ
ลูกชายเจ้าแหละ
ครับทีนี้ ลูกแรกแล้วว่านี่ ลูกที่สองเลยนี่ ตัวนี้สมนี่เนาะ
แม่น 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 เอาน้ำบ่ เอ้ย เอาน้ำ เปิดน้ำล้างแค่นี่เพิ่นได้แล้วบ่
ตรวจสอบมันซะก่อน ว่าเป็นจั่งใด ว่า 4 เดือน <coughs> แต่เขาว่าเพิ่นเป็นแบบนั้นก็บ่น่าจะติดแหล้ว เพราะว่าสองสามรอบต่อเนื่องกันเลยเนาะ
ครับ
แต่ก่อนลูกนี่เพิ่นเป็นอยู่บ่ล่ะ ที่ท้อง ท้องก็เงียบเลยเนาะ
แม่น
เพราะว่าสัตว์บางตัวเพิ่นท้องเพิ่นขึ้นอยู่ก็มีอยู่ แต่ประวัติเพิ่นลูกแรกบ่มี แต่ลูกตอนเป็นผู้สาวเนาะ เฮาสมยากเลยนี่ตัวนี้เนาะ
แม่น นำบ่เจอ
สม
เป็นปี ปล่อยไว้เป็นปี
เออ โอ้ บ่ทันได้ขี่วะเนาะ น้ำเมือกใสเนาะ วานนี้เนาะครับ
ครับ
มาท้องพี่
โอ้ เสียเวลา 6 เดือนเลยเว้ย จับ 2-3 เดือนคือเงียบ คือบ่เห็นซะดอก
ก็แสดงเพิ่นจะบ่แม่นรอบเพิ่นก็ได้ รอบแรก
มันนับมื้อใส่ปฏิทินอย่างดีอยู่นะ บ่ท้อง เฟลซะนะ บ่บิงโกเลยอีหล่าเอ้ย
เพราะว่าเพิ่นเงียบมา 4 เดือนเนาะ แล้วก็มาขึ้น